สามสี่ ไอ้นู่นขอดูใกล้ๆหน่อยพี่
ได้ครับ
ดูก่อนดูก่อนดูเช็ค
อ่ะเช็ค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 
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเป็นไง
ทางม้าลาย
เออ
ดูดิโอ้
โอ้
ทางม้าลายชัด
พอกมาพอกมาวันนี้ได้แสงอยากให้มืดมืดเหมือนกันมืดพอกันเลยเออนะครับ เริ่ม
อะไรหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วพร้อมยังเราพร้อมยังเราพร้อมยัง
พร้อมพร้อมก็พร้อมพี่
พร้อมก็พร้อมพี่เรามาใครวันนี้
มากับกลุ่มมากับกลุ่มหลายๆกลุ่มพี่
มากับกลุ่มหลายๆกลุ่มวันนี้รู้ไหมว่าเขามีประกวดทรงซ้อกันด้วย
ครับผม
เออวันนี้แบบว่าเมื่อกี้เพิ่งโทรไปขอเลยแบบเฮ้ยพี่ขอสปอนเซอร์หน่อยขอแบบแจกทรงซ้อหน่อย
อ่ะ
ในกลุ่มเราพอมีทรงซ้อไหม
ทรงทรงทรง
เอาบึ้มบึ้มเนี่ย
ทรงซ้อยมีทรงโจรพอมีอยู่พี่
ทรงโจรทรงโจรเก็บไว้ก่อนเลยวันนี้ทรงโจรเขาให้ขึ้นมา
เฮ้ยแต่วันนี้โจรเยอะนะ
เพราะว่าตำรวจเยอะวันนี้ตำรวจเยอะมากเลย
ก็ต้องต้องต้องรอดูน่าน่าน่าจะพอมีอยู่ครับ
น่าจะพอมีอย่าลืมวันนี้ต้องส่งเข้าประกวดด้วยไปคัดมาสักคนสองคน
ได้ได้
วันนี้เรามาอยู่ในแก๊งของ
เอ่ออยู่ในกลุ่มของกลุ่มว่าวแล้วก็ไปครับผม
ว่าวแล้วก็ไปเอาไป
ไปไปพี่ไปก็ไป
ว่าวยังว่าวแล้ว
ว่าวแล้วว่าวแล้ว
ไปเออมากี่คัน
เอ่อคร่าวๆนี้สิบห้าคัน
คร่าวๆสิบห้าคันขอดูรถของคุณก่อนเลย
ครับ
อันนี้เป็นรถรุ่น
นิสสันนาวาร่าครับ
นาวาร่าเครื่อง
ว วาย ดี ยี่สิบห้า
ว าย ดี ยี่สิบห้าทำอะไรมาบ้างเครื่องตัวนี้
เอ่อค่า open
ข้าง open เราคิดว่าของเราเนี่ยจุดเด่นกว่าคนอื่นคืออะไร
ผมว่ามันไม่เหมือนใครพี่
อ่าไม่เหมือน
ก็ดูเดี๋ยวดูรอบๆอย่างเงี้ย
อ่ารอบๆ
อีซูซุรีโว่ผมว่ามันเยอะ
ผม
แล้วทำไมต้องเหมือนเขาอ่ะ
ผม
ใช่
นาวาร่า
ใช่ผมนาวาร่า
เออผมนาวาร่า
เดินเดินดูในงานเนี่ยน่าจะคันเดียวในงานเลย
อ๋อเด้สไลด์ผมก็สีเขียว
สีเขียวครับ
รถผมก็เขียว
สีเขียว
อ่า
เขียวทั้งหมดเขียวทั้งหมด
เขียวทั้งหมดมัวที่ไหนมา
พี่เชษยนต์ครับ
พิเชษยนต์พี่ตาพิเชษยนต์
ใช่
เบอร์ติดตามเราได้ที่
เอ่อเฟซบุ๊กผู้จัดการเบนซ์ลอซิ่งสมุทรปราการครับ
ร้านอยู่
เราเป็นเจ้าถิ่นเนี่ย
อ่านี่นี่ร้านผมห่างจากตลาดเนี้ยสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร ชี้ไปได้ไหน
นี่ข้างหลังนี่เลย
ตรงนี้เลย
ใช่
อุ้ยเราเราสไลด์มาไกลอ่ะ
ไม่แต่บ้านอยู่นู่นไง
เอาเอา
ไม่คือคือคือเราจะขับมา
ค่ะ
เขาเมียไม่ให้ขับ
เมียไม่ให้ขับ
เพราะเมาแล้วมันห้าว
เอามาแล้วห้าวเอาสไลด์ไปดีกว่าอย่างน้อย
สไลด์มามันอยู่บนรถมันอยู่บนรถเลย
แล้ววันนี้แฟนมาไหม
ไม่มาครับ
ไปตามมา
ไม่ไม่ได้ครับมาไม่ได้
มาไม่ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ให้มาครับ
ไม่ให้มา
มาไม่ได้
โอ้ยแชร์ไปให้ถึงเมีย แชร์ไปให้ถึงเมียทำไมวันนี้พริตตี้เยอะหรือยังไง
คือเขาไม่ค่อยชอบออกงานอย่างนี้แล้ว
เขาไม่ค่อยชอบออกงานเขาไม่ค่อยชอบ
แดดร้อนหรือเปล่า
อ่า
หรือเราไม่ให้เขามา
มันก็มีส่วนอยู่แหล้วพี่
เราไม่มีส่วน
พี่ผมพี่พูดเยอะผมก็เกมหมดดีไม่เอาดิโอ้
เอ อก็พี่อยากให้เราเกมกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะกดไปให้ถึงเมียเขา
โห เกมยาก
ภรรยาเขาทำไม
เกมยาก
เรามีเรามีเทคนิคในการไหมเทคนิคในการแบบเฮ้ยคุยกับภรรยาไหม
เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างแหละพี่
อ่ะนิดนึงนิดนึงเวลาแบบว่า
บางครั้งออกมาอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวออกไปมิดเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยออกไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแบบเฮ้ยออกไปไหน
ไปงานรถ
ไปทำไม
ไปหาเพื่อนเนี่ยมาโชว์รถเนี่ยรถเราก็เรามาโชว์
เดี๋ยวเราไปด้วยเดี๋ยวเราไปด้วย
ไม่ต้องไปมันร้อน
อ๋อมันเอ้ยคำพูดดีคำพูดดีอันนี้
อ่า อ่ะ
เป็นห่วง
คือเป็นห่วง
เป็น
เป็นห่วง
ภรรยาอ๋อเป็นห่วง
ห่วง
คำว่าเป็นห่วงนี่ใช้ได้เยอะ
ใช่
เออเป็นห่วงเขา
ใช่
อ่าแล้วเราออกมา
ใช่เรามาเรามาร้อนแทน
ลื่นเริง อ่าเรามาเรามาอ่าฝากด้วยฝากด้วยค่ะกับ
ครับผม
กับ Facebook
ผู้จัดการเบนซ์ลอซิ่งสมุทรปราการ
ผู้จัดการเบลลอซิ่งสมุทรปราการข้างๆ
อ่ะ
ข้างๆแล้วลูกพี่วันนี้ลูกพี่มาไหม
รถลูกพี่ครับ เดี๋ยวลูกพี่ตามมา
เดี๋ยวลูกพี่ตามมาอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนอ๋ออันนี้ให้ดูรถลูกพี่ก่อนเน่ เฮ้ยไม่ธรรมดานะทุบสถิติเดิมของเขาเมื่อปีที่แล้วเออวันนี้อันเตอร์ไปด้วยนะคะวันนั้นนี่
อ่าใช่ใช่ ทุบมาแล้ว
ทุบมาแล้วแต่วันนั้นอารมณ์มันแรงมันน่าจะไปได้อีก
เก้า คือ มันอย่างที่พี่ด้าเขาบอกว่ามันเป็นช่วงล่างเดิม
ใช่มันยังไม่ได้โมเพิ่มแค่เอาไปลดโหลดลงมาเท่านั้นเองเก้าสุดแล้ว
และ ก็ใช่ ใช่
แปดไม่ยากสำหรับพี่ตาอันว่าแปดไม่ยากอีกนิดเดียวก็จะได้แล้ว
นิดเดียวนิดเดียว ผู้ชายคนนี้เขามีของพิเศษพี่
เขาเกินคนเขาเป็นคนที่พิเศษมาก
จริงๆก็เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเหมือนกันเลย
คือเขา ทำไมทำไม
เขาก็ยังทำเนี่ยคันเดียวในอู่
อ่ะคันเดียวในโอเออเดี๋ยวค่อยมาดูใครอยาก
ได้
ที่สุดคันนี้เท่าไหร่นะ
คันนี้เวลาดีสุด
เอ่อสิบเอ็ดสองครับ
สิบเอ็ดสอง
แรงเหมือนกันนะ แล้วแล้วพรุ่งนี้เขามีงานไอ้ body อันนี้
เก้าศูนย์ไปเปล่า
มีมี วันไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
บอดี้อะไรนะพี่
เขาเรียกอะไรนะเป็นงานพวก
แต่มันเป็นเก้า อ่ามาด้า
บอดี้เก้าศูนย์เปล่า
นิสสันอะไรพวกนี้
เออ
อ๋อที่คลองห้าใช่ไหมงานของพี่เก่งใช่ไหม
ใช่ ใช่
เขาเขาไปมัดรวมกับพวกไททันเงี้ยพี่มันไม่ไหวอ่ะ
มันไม่ไหวใจเราสู้ดิ
แต่แต่แต่ก็อยากไปพี่
เออเดี๋ยวฝากติดตามดีกว่าเดี๋ยวเพื่ออาจจะเจอกันหน้างานโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
ดูวันนี้ก่อนว่าจะห้าวครับว่า
ดูวันนี้ก่อน ดูวันนี้ก่อนว่าจะห้าวไหมนี่ภรรยาบอกให้ขึ้นสไลด์มาอย่าขับมานะเดี๋ยวกลับไม่ได้เด้เออไม่ธรรมดาเดี๋ยวขออนุญาตเดินเดินไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้เป็นของเจ้าของรถไม่อยู่ ไม่อยู่อันเตอร์ผ่านนะอยู่ไหมคะ ยิ้มหวานๆถ้ายิ้มหวานๆเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะนะคะวันนี้นะคะฝากด้วยนะคะสำหรับแบบว่าทรงซ้อ ตาหอยแครงปักมาด้า สร้อยตีโป่งมาได้เลยบางคนไม่บางคนไม่ได้ตีโป่งนะบางคนของจริง
เลดหลวงพ่อรวยนี่
เออเล่นหลวงพ่อรวยนี่เฮ้ยเรามาได้แต่เราไม่มีสร้อยตีโป่งนะคะเพราะเราก็ไม่มีนะคะนี่ตีแล้วนี่เอาแบบว่าประมาณว่ากำหนึ่งมาตีเป็น
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้วกูตีได้นี่อย่าโดนนะอย่าโดนนะมันถึงจะแตกเลยนะ
กราฟแล้ว
อ่ะ สวัสดีค่ะ ต้องทักพี่เขาว่า
ไม่งั้นเขาก็ไม่ทักเรา
พี่เขายืนขนาดนี้สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ตีอ้วนร้อยโลครับ
พี่ว่าเตี๋ยวร้อยโล
ครับ
วันนี้พี่มาใครบ้าง
วันนี้ก็มากับเพื่อนๆครับผม
มากับแก๊ง
ครับเอ่อบอลแล้วก็ไป
ว่าแล้วก็ไปนี่เลย
ครับ
แก๊งนี้เลยว่าแล้วก็ไป
ครับผม
วันนี้มากี่คันสิบห้าคัน
ครับ
ของพี่คันไหน
หนึ่งสองคันนี้
นี่สองคันนี้โอ้ ไม่ธรรมดา
ครับ
ทำอะไรมาบ้างคันนี้ทำกับใครมาก่อน
อ่าคันนี้ก็จะเป็นไล่ข้างอ่าทำ
ไล่ข้าง
ทำจากชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรี
ชิดอะไรยนต์
ครับก็จะเป็นพวกอะไหล่ของพิตะพิเชษฐ์วรศักดิ์
อ่ากับพี่ตาเนี่ยเออ
ฝากเข้าบ้านถามว่างานที่ไหนครับ
งานที่ไหน อยากให้ฉันไป อยากให้ฉันไปบูธเธอ
กูเป็นลาก
เออ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น่าจะใกล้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 
ใกล้ๆกัน
ใกล้ใกล้ๆกัน
ตอนนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไร
ตลาดอ่าโชคอำนวยครับ
โชคอำนวย
ครับครับ
นี่มาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เราจะเลิกนี่เพิ่งเริ่มอ่าเดี๋ยวจะไปเจอกันถึงเที่ยงคืนตอนนี้รถทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
เฮ้ย เฮ้ย นาชูหรือเปล่า
อ่าใช่ดิวรศักดิ์
นาชูมาหรือเปล่า อ่า รถแข่งก็มี รถโชว์ก็มา
ครับ
อ่า จุดเด่นของพี่คืออะไรคันนี้
ก็จะเป็นพวก
อาจจะขออนุญาต
อ่า
อะไร
อ่า พวกล้อพวกภายนอกอะไรเงี้ย
ภายนอกเน้นสวย อ่าทำห้องเครื่อง
ใช่ครับใช่
อันนี้เป็นรถโชว์ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
สวย
อ่ารถใช้งานในชีวิตประจำวัน
อ๋อรถใช้งาน
ใช้งานด้วย
ครับ
ตีโลบาด้วย
แต่แต่งสวยด้วย
ครับ อันนี้เจ้าของรถเขาชอบก็คือเป็นรถของกล้องลัสซิ่งชลบุรี
อ๋อกล้องรถซิ่งชลบุรี
แต่ว่าคนดูแลก็ผมเอามาดูแลเอามา
อ๋อพี่ดูแลให้ แล้วรถพี่
เอามาบิ้วใหม่อยู่
อ๋อก็บิ้วใหม่ทั้งคัน
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าเขาอ่า
เออ
ทำคาร์บอนที่ร้าน
ค่ะ
ใช่
เอาฝากด้วย Facebook พี่อะไร
อ่าเฟซบุ๊กตีอ้วนร้อยโลครับผม
เดี๋ยวว่าร้อยโลอ่าฝากด้วยนะคะ
ครับภาษาไทยเลยครับผม
ใครติดตามสามารถติดตามได้ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
แหมไปยังมีอีกเยอะถ้าวันนี้
ผมดีก่อนครับผมนี่ห้าวตันห้ามากเลยครับเจ๊
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เห็นกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เห็นกัน คุณพร้อมหรือยัง คุณเตรียมตังค์หรือยัง แล้วคุณเตรียมเกียร์หรือยังนู้น
อ๋อน้องโอ้ยวรศักดิ์
อ๋อ มาแล้วเดี๋ยวแอนเตอร์ขออนุญาตนะคะ ไปรับก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งแก๊งสมุทรปราการเหมือนกัน
คนสมุทรปราการเลย
นี่นะคะ คนสมุทรปราการเลยนะคะ วรศักดิ์อะไหล่ยนต์นะคะ
และพูดไม่ฟัง
แจ็คพูดไม่ฟัง
ทุกวันนี้มันก็ไม่ฟัง
มันก็ไม่ฟังนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ฟังนะคะ ยังดื้ออยู่นะคะสำหรับแจ็คพูดไม่ฟัง
งานใหญ่จริงว่ะ
เออ
ปกติงานนี้ไม่ค่อยออกงานโชว์ที่ไหนนะ
ใครยังไม่มารีบมา ใช่ มายากมากนะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์เลย สวัสดีนะคะ ผมนี่ห้าวมาก ได้ดิ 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 คุณรู้เปล่าคุณรู้เปล่าฉันเตรียมรถแล้วนะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูคนขับฉันด้วย
ซอยไหนพี่ซอยนี้ ซอยนี้ไหม
อ่ะเดี๋ยวอันเตอร์ขออนุญาตดูซอยนี้นะคะ
ไอ้แบงค์ปากน้ำไปอยู่โซนจี
อ่า
ไว้เข้ามาลองไงได้เขาลงก่อน
ให้เขาลงก่อน ให้ให้เขาลงกันเลยนะคะ
อย่างน้อยทีมันก็ต้องขายละห้าพันแล้วแล้วมันก็ต้องมาเบียดเบียดเบียดกันนะพี่
เปลี่ยนไปไหนถ่ายรูปกันไปไหนอะ
สวัสดีค่ะพี่เครียดไม่ต้องเครียดเนาะเครียดเหรอพี่ โอ้โลกสดใสมากเลยค่ะค่ะ นี่เธอโน่นกล้องอยู่ข้างหลังโน่นเออรู้ไหมเนี่ยไหลไหลสิไหลแล้วไหลนานแล้วไหลนานแล้วไหลไหลนานมากแล้วออกสื่อด้วยเออทำอะไรออกสื่อนะคะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากประธานก่อนเลยอันนี้แก๊งอะไรเอ่ย
ผมไลฟ์สดอยู่เหรอ
อันนี้ทีมอะไร
ที่ปากน้ำครับ
ทีมอะไรคะ
ตรงที่ปากน้ำครับ
รถซิ่งปากน้ำคุณมันอยู่หลายแก๊งนะ
ครับ ใช่
รถซิ่งปากน้ำ
ผมผมคนปากน้ำที่นะพี่
คุณเป็นประธานกลุ่มของอะไร
ยีราฟซิ่งไทยแลนด์
ยีราฟซิ่งไทยแลนด์
ครับผม
เขาเขาเขาอยู่ทุกโซนแต่เป็นคนที่นี่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ เป็นคนปากน้ำครับรับเต็ม
เป็นคนปากน้ำขอดูรถของคุณหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
แน่ ไหนไหนคันไหน วันนี้รู้ไหมว่าเขามีประกวด ทรงซอ เตรียมเรื่องทรงซอ
อ๋อ ตอนนี้เมียบินไปเกาหลีอยู่ครับ
เนี่ยพี่เลยไปทำปากมาได้อยู่
กำลังมา ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนที่คุณจะทำปากมาได้ วันนั้นคุยกันเนี่ยนมเนี่ยอนุมัติยัง
อนุมัติไปแล้วครับ
อนุมัติไปแล้วเมื่อไหร่ได้ทำ
ครับ ให้ตังค์ไปสองพันนะยังไม่ทำสักทีเลย
ให้
ให้ซื้อลูกโป่งเขาไม่เอา
อนุมัติได้แล้วนะ อนุมัติได้แล้วนะที่ทำรถเนี่ยไม่เห็นคิดเลย
ให้
ที่กับเมียเนี่ยคิดเยอะคิดคิดแล้วคิดอีกคิดเลยขนาดนั้น
โอ้ เดี๋ยวออกสื่อด้วยกลับบ้านไปงานหนักเลยเงี้ย
ออกสื่อด้วยไม่ได้เนี่ยเราเราต้องพูดออกสื่อนี่แหละเขาสั่งมาพี่แอนพี่แอนจัดให้หนูเทแอนเตอร์จัดให้แล้วนะเรารู้กันนะอย่าลืมติ๊บของแอนเตอร์ด้วยเออฮะเออคันนี้ทำอะไรมาบ้าง
ครับผม อ๋อคันนี้นะครับคันนี้ก็ทำเป็นไล่ข้างธรรมดาครับ
แต่ง modify มาจากไหน
พี่โอ๊ตดูช่างขวัญครับ
โอ๊ตอู่ช่างขวัญ
ครับผม
เอ๊เน้นสวยเน้นแรงตืดตืดตืดนิดนึง
ใช่เล่นแรงก็
เน้นใช้งาน
ใช้งานครับ
แต่วันนั้นเห็นไปลงสนามอยู่
นะลงกระหนำ
ออกหน้าตึงเลยเหมือนกัน
ใช่
อ๋อไม่ธรรมดา
ก็มีหนุกๆแบบติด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 ไปนวมหน่อยนะ
ติดปลายนวมเอาอย่างนี้ถ้าใครอยากจะมาอยู่แก๊งคุณ
ครับผม
ติดต่อคุณยังไง
ครับผมผมก็เฟซด้วยนะครับยันยีราฟซิ่งนะครับต
ยันยีราฟซิ่ง
ตอนตอนนี้ผมก็ทำ shop อยู่ shop S เอส ยู วี Shop Society นะครับ
ค่ะ
ก็คือชื่อของของร้าน N N P Thai Service แหละ
ค่ะ
ถ้าใครทำ S ใครที่ขับ เอส ยู วี อยู่ก็มาหาผมได้ครับ
มาหาผมได้
ได้ครับ
ตอนนี้ผมเปิดร้านแล้วอยากจะแต่งหล่อๆเป็นสไตล์ผมอยากเหมือนผมบอกผมได้เลย
ใช่ครับ ได้ครับมิ
สไตล์นี้วันนี้มาในกลุ่มของ
รถซิ่งปากน้ำครับ
รถซิ่งปากน้ำมากี่คัน
มาอยู่มายี่ห้าคันครับนี่ก็มาเพิ่มอีก
มายี่สิบห้าคันขอเลือกแบบว่าเจ๋งๆทั้งสองคันได้ไหม
อ่าเจ๋งๆสองคันเหรอ
อ่า
คันผมก็เจ๋งแล้วนะ
อันนี้ ไอ้ขออีกสองคัน
อีกสองคันก็ รถเรารถเนี่ย เอส ยูวีคันนี้ดีกว่า
อ่ามาทางนี้มาทางนี้อ่ามาทางนี้อ๋อทางนี้แต่งทางนี้เป็นรถของใครเอ่ย
คันนี้ดีกว่าคันนี้แต่ง ใช่แต่อันนี้พวกอ่ะ อันนี้ของพี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง
ของพี่หนึ่งวันนี้พี่หนึ่งอยู่ไหมคะ
พวกกัน พี่หนึ่งหน้าเขาเป็นคนไม่ค่อยออกสื่อ
อ่าพี่หนึ่งไม่ค่อยออกสื่ออย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่พี่ออกแทนแล้วกัน
พี่หนึ่งเหรอ ไหนพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อ่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งต้องมาแล้วแหละพี่หนึ่งขออนุญาตนะคะเชิญตัวพี่หนึ่งนิดนึงค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะพี่หนึ่ง
ครับพี่
ค่ะพี่หนึ่งคะ modify อะไรมาบ้าง อยู่ด้วยกันเลยคุณ
โอ้โห
อะไรบ้าง
พี่ใช้คำว่าโอ้โห เอารวมๆมาเลยพี่มัดรวมมาเลย
มัน มันมันมันก็เยอะครับมันมัน
มันก็เยอะ
มันก็เยอะครับ <laughs> ยาน
เน้นสวย
เน้นสวยครับเน้นสวย
เน้นแรงได้ไหมคะ
ก็
แรงด้วยคันนี้แรงด้วย
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ก็มีบ้างก็มีบ้าง อย่าได้ดัน เดี๋ยวดันคืน
<laughs>
แล้วขอที่ขอสัมพันธ์ดันปวดด้วยอ่า
อ๋อ
นี่ให้สโลแกนพี่เขาไปเลยรถซิ่งปากน้ำถ้าอยากจะอยู่กลุ่มพี่ต้องทำไงบ้าง
ครับผม ก็
ก็มาติดต่อที่ประธานได้เลยครับพี่กิฟต์ครับ
ประธานมีเพจไหมคะ
เออมีครับเพจกลุ่มรถซิ่งปากน้ำเลยครับ
รถซิ่งปากน้ำเลย วันนี้เขาเลือกมาแล้วของพี่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะให้มาเลย
ได้ครับ
นี่ก็คือมีห้องเครื่องภายในทำไหมคะ
ภายในมีครับเปิดได้ครับ
ภายในก็มีขออนุญาตแอบดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
เออโอ้โหยาวนะอย่างเงี้ย
มาพี่ยันพานำเลยพี่
อ้าว รถพี่นะพี่ภายในเต็ม
นำเลยพี่เปิดได้เลยครับพี่
เอาขอขออนุญาตเปิดนิดนึง
เปิดเลยครับ
เปิดหน่อยเออนี่หุยอันนี้เป็น ที อาร์ ดี ทั้งหมดเลย
ที อาร์ ดี ครับ
นี่เอาแค่นี้ อย่าอยู่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำตามกันเพียบเลยนะคะขออนุญาตสวยมากเป็น ที อาร์ ดี ทั้งหมดเลยนะคะทั้งคันเลยใครอยากจะสนใจทำตามพี่ได้เลย Facebook พี่อะไรเอ่ย
Facebook หนึ่งอ่าหนึ่งรถซิ่งปากน้ำครับ
หนึ่งรถซิ่งปากน้ำถ้ามีเพื่อนๆเขาอยากแบบแต่งสไตล์พี่บ้างขอเป็นพี่เป็นเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลได้ไหม
ได้ได้ครับก็ส่วนใหญ่เราก็แต่งมาตามเพื่อนๆกันเนี่ยนะครับแต่งมาใช่ครับอยู่ในกลุ่ม
ได้ได้ ตามเพื่อนๆได้ถ้าใครสนใจก็สามารถมามาแอบดูรถมาติดตามพี่ได้ด้วยพี่หนึ่งรถซิ่งปากน้ำขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มาไหนขออีกคันหนึ่ง
ผมมาอีกคันนึงคันนี้เดี๋ยว
นี่คันนี้ครับ
มาปาเจโร่เดี๋ยวปาเจโร่
ไหน นี่เอามาให้ให้ทางกลุ่มเลือกเองอ่าเขาต้องโชว์งานอ่า
แต่ปาเจโร่ มาร์คไปไหนวะมาร์ค
อุ้ย
แก๊งนี้ทรงซอเยอะมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่นี่
อันนี้ขอขอใจหน่อยขอใจหน่อยค่ะขอใจหน่อยโอ้โห มาถึงเขาก็ฟักดูเลยอ่ะ อันนี้เป็นรถของใครคะ
ผมครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อมาร์ทครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อมาร์ทครับผม
พี่มาร์ท
ใช่ครับ
ไม่อยากจะดูเทอร์โบพี่เขาเลย พี่เขาไม่ชอบขี้หน้าเองว่ะดูดิ
เอาให้เลยเหรอให้รวยเลยเหรอ
ให้เลยให้รวยเลย พี่แต่งอะไรมาบ้าง
ก็สเต็ปไล่ข้างครับผม
สเต็ปไล่ข้าง
ใช่ครับ
แต่นี่พี่แอนเห็นพี่ไล่เทอร์โบหนักมากเลยนะ เอ
<laughs> นิดหน่อยครับ
อ อันนี้ทำอะไรมาบ้าง
ก็
เน้นเทอร์โบก่อน
ชุดไล่ข้างเทอร์โบหัวฉีดปั๊ม
ทำจากที่ไหนมา
อ่าชุดเทอร์โบเอ้ยชุดหัวฉีดปั๊มกับช่างแจ็คครับผม
ช่างแจ็คปัญญาแพทย์นี่ก็คือแบบอันนี้เป็นสไตล์ของทีมปากน้ำ
ใช่ใช่ครับ
ปากน้ำครับ
ใช่ครับ
ทีมปากน้ำเอสยู
ปากน้ำเข้ามาสุดเลยนะ
วีเยอะ
เอส ยู วี เยอะมากนะเออ
ครับ
ติดตามพี่ได้ยังไงเอ่ย
ก็ Facebook มอมาร์ทรถซิ่งดอกไม้สดครับ
มอมารถซิ่ง
ดอกไม้สดครับผม
ดอกไม้สด
ครับ
พี่ทำดอกไม้
ใช่ครับผม
อยู่ที่ไหน
อยู่ปู่เจ้าครับ
ปู่เจ้า
ใช่ครับ
สามารถไปติดต่อพี่ได้
ได้ครับผม
จะรับซื้อรับขาย
ได้หมด
ครบหมดเลย
ได้ครับ
Facebook อีกหนึ่งรอบ
มอมาร์รถซิ่งดอกไม้สดครับ
เอ้มอมารถซิ่งดอกไม้สดอ่ะดูแค่นี้วันนี้ได้เตอร์ดูรายละเอียดนะไม่ครบขอบคุณประธานด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับเออเยอะจริงเยอะมากเลย
ครับผมเตอร์ครับขอบคุณ
มา อ่าขออนุญาต เอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะไปเดี๋ยวไม่จบไม่สิ้นนะคะเดี๋ยวยังมีในกลุ่มของเบคอนเอกก็เยอะมาก ได้ครับผมนะผมขออนุญาต นี่ ครับผม
ไม่อยากใกล้คนสวยอ่ะ
โอ้ วันนี้จะแอนเตอร์อยู่ใกล้สงซอเลยนะวันนี้อย่าลืมนะคะ ครับผม ไปค่ะ ไหนไปค่ะของพี่คันไหน
นะครับ
ของพี่คันไหนคะตั้มตั้มรถหน่อย
รถเดิมเดิมนี่
รถเดิมๆคันที่สองคันนี้เลย เอส ยู วี เหมือนกันโอ้ยฝากว่าฝากเฟซบุ๊กดีกว่าพี่เข้าไปยาก
ครับผม
นั่งกันอยู่เฟซบุ๊กที่อะไรเอ่ย
อ่าชื่อชุติพงศ์ครับภาษาอังกฤษ
เป็นอยู่ในแก๊งของรถซิ่งปากน้ำเหมือนกัน
ผมเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม
ผู้ต่อเป็นประธานกลุ่มเลยถ้าใครอยากจะมาอยู่แก๊งรถซิ่งปากน้ำสามารถมาติดต่อพี่ได้
ใช่ ได้ครับผม
ในเพจก็ได้
ได้ครับผม
เพจอะไรเอ่ย
อ่ารถที่บางน้ำเหมือนกันครับ
รถซิ่งปากน้ำภาษาไทย
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเป็น Facebook ส่วนตัว
อ่าชุติพงศ์แสงศิลาครับผม
เป็นภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวฝากไปคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ขอบคุณพี่มากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายครับเอ๊ะใครอยู่โซนนี้กับแก๊งรถซิ่งปากน้ำคุณต้องมาแล้วแหละมีสองซอสองซอสต้องให้ดูสองซอสดีเลยเลย มา อย่าลืมนะคะสองซอนะคะ ต้องไปแล้ว นี่ค่ะต้องออกไปคอนกันเลยดีกว่าครับผม